นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงกรณีกัมพูชาออกแถลงการระบุว่าไม่นำ4ปราสาทเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการชายแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือ JBC ในวันที่ 14 มิถุนายนนี้ว่าไม่มีประเด็นเรื่องนี้อยู่แล้วโดยจะคุยเฉพาะจุดที่เป็นปัญหา ส่วนที่กัมพูชาจะเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปเข้าศาลโลกก็เป็นเรื่องของกัมพูชาไม่สามารถไปห้ามเขาได้โดยการประชุม JBC วันที่ 14 มิถุนายนนี้ยังคงเหมือนเดิมยืนยันไม่มีปัญหาอะไรยังคงยึดมั่นในกรอบของเราซึ่งศาลโลกไม่มีอำนาจในการบังคับเราค่ะ และจากการลงพื้นที่ไม่มีอะไรหนักหนาแต่ละคนต่างตรึงกำลังและทำหน้าที่กันอยู่โดยไทยได้เตรียมมาตรการเอาไว้แล้วขอให้มั่นใจในสิ่งที่ทำอยู่โดยจากที่พูดคุยกับแม่ทัพภาคที่ 2 และผบ.กองกำลังสุรนารีทหารก็มีวินัยดีไม่มีปัญหาอะไรพร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยค่ะ ส่วนมาตรการตอบโต้ที่จะมีการประชุมสมช.ในวันพรุ่งนี้นายภูมิธรรมระบุว่าจะหยิบทุกอย่างมาพิจารณาว่ามาตรการที่ดำเนินการอยู่นั้นเพียงพอหรือไม่จะต้องเพิ่มอย่างไรจะปิดด่านชายแดนหรือไม่ขอให้รอความชัดเจนในวันพรุ่งนี้ ขณะที่การซ้อมรบของกองทัพเรือกัมพูชาบริเวณชายแดนเกาะกูดจังหวัดตราดนายภูมิธรรมกล่าวว่ายังไม่ได้รับรายงานแต่เมื่อไม่นานมานี้ทางกองทัพเรือไทยก็ได้มีการฝึกซ้อมในบริเวณใกล้กับเกาะกูดเช่นกัน